เช่นเดียวกันกับโควิด เราเห็นแล้วเราก็พูดกันแหละ แล้วหลายคนก็รู้สึกว่าเออก็ไม่เป็นไรหรอกไม่กลัว แต่ผมคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับไม่กลัวนะฮะเราไม่กลัวก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราเป็นคนหนึ่งซึ่งบังเอิญว่าไปอยู่ในวงจรนี้แล้วส่งต่อ
ค่ะ
ส่งต่อให้กับคนที่เขากลัวมันก็มีอ่ะนึกออกไหมรวมถึงคนเราบอกว่าเออเราไม่เสี่ยงนี่ป่วยก็ป่วยนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกคือเราสามารถช่วยตัดวงจรนั้นได้
ใช่ค่ะ เพราะเราคือส่วนหนึ่งของ ของโรคระบาด คือโควิดนะคะ อาจารย์หมอธีระบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาโควิดมากกว่าไข้หวัดใหญ่ สิบ เท่านะคะ
อืม
และโดยส่วนใหญ่ที่ทำไมถึงแพร่กระจายได้เร็ว เพราะอาการบางคนไม่มี ก็เลยไม่ได้คิดว่าตัวเองติด
สุดท้ายก็เลยกลายเป็นพาหะอย่างที่บอกไงฮะว่าเราไม่เป็นไรหรือเราเป็นแล้วเราไม่กลัวหรือเราไม่ถือสาหรือแบบเป็นก็ช่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรากลายเป็นคนหนึ่งซึ่งส่งต่อนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถช่วยกันตัดวงจรนี้ได้เพราะฉะนั้นตรงไหนถ้าเราทำได้เราช่วยกันก็แล้วกันนะครับอย่างน้อยทำให้ตัวเองเสี่ยงน้อยลงก็จะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเราเสี่ยงน้อยลงตามไปด้วยนะครับซึ่งก็ซีเรียสจริงจังนะครับเห็นตัวเลขกันนะฮะแต่ว่าอีกอันหนึ่งเมื่อวานที่ผมรู้สึกว่าโอ้ดูจริงจังขึ้นมาเหมือนกันเลยนะครับคือโรงเรียนดังโรงเรียนใหญ่อย่างโรงเรียนราชวินิต
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ บางแก้ว
บางแก้วที่สมุทรปราการออกมาประกาศปิดเรียนเลยนะครับเนื่องจากว่าโควิดเยอะจนรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว
ค่ะ มันเป็นคลัสเตอร์เลยอะค่ะ
อืม
เราไม่ได้ยินคำว่าคลัสเตอร์นานมากนะ ตอนที่แบบเรารับมือกับโควิดเนี่ยจะเห็นคลัสเตอร์เยอะมาก เขาปิดแต่ว่าเป็นแบบว่าเหมือนกับการเรียนทางออนไลน์
ครับ
ถึง ยี่สิบแปด ก็คือปิดตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะ
อ่ะอย่างน้อยจริงๆก็นี่ก็คือการตัดตอนมัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็โรงเรียนโดยเฉพาะเด็กเล็กนะคะ มีหลาย ๆ ที่ที่บอกว่ามีคำเตือน เพราะว่าพอหลังจากโควิด ไข้หวัดใหญ่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังระบาดอยู่ อีกอันหนึ่งที่เด็ก ๆ ต้องเตรียมตัวในการรับมือโดยเฉพาะเด็กเล็กคือ อาร์ เอส วี
ไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
อาร์ เอส วี โควิดมาหมดนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์เดียวเสียชีวิตเพิ่มห้าคนตั้งแต่ต้นปีเสียชีวิตเพราะโควิดล้วนๆนะฮะสี่สิบหกคนแล้วเพราะฉะนั้นครั้งนั้นจะบอกว่าแบบไม่เป็นไรโอ้โหมันก็มีคนเป็นไรอย่างที่เห็นได้ชัดอยู่นะฮะ
ค่ะ ใช่ๆ ร่างกายของคนเปราะบางไม่เหมือนกันนะคะ ยังต้องเป็นกลุ่มที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กเล็ก หรือเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ค่ะ หกศูนย์แปด ทั้งหลายที่เราเคยเตือนกันมาตลอด
อ่ะห่วงนะเขาบอกว่าน่าห่วงสุดคือในเด็กอายุต่ำกว่าหนึ่งขวบ
ค่ะ
อืม
อันนี้บอกว่าผมแค่เสียงเปลี่ยนแม่ยังบอกให้ตรวจเลย
อืมอ่ะแต่ผมก็ดีใจที่เห็นคนกลับมาตรวจกันเยอะแยะนะฮะครับ
นะคะ ใช่ๆ ๆค่ะแล้วก็ตอนนี้เขามีการสั่งยาที่ฟาวิพิราเวีย แล้วก็โมโนพิราเวียนะคะ มีการสั่งยาเพิ่มขึ้นมาประมาณล้านกว่าเม็ด
เหมือนสต็อกไว้ก่อนอ่า
ใช่ใช่ค่ะ ตั้งแต่พฤษภาคม
Green Morning Show.